สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ จากทีมงาน nissanchampion นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเก้าธันวา ส่งรถกันประมาณ สิบ คัน เร่งกระหน่ำส่งอย่างเดียวเลย เพราะว่าลูกค้ารอรับรถเยอะมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวส่งไม่ทัน วันนี้มีประมาณ สิบ คัน เดี๋ยวพามาชมกันดูว่ามีรุ่นไหนตัวไหน เราปล่อยออกสู่ท้องถนนไปบ้างนะครับผม นี่มาชมคันแรกกันเลย คันนี้เลยคันแรกนะครับ Almera วี แอล Lycan ชุดเต็มนะครับผม เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อย รอส่งมอบลูกค้าน่าจะมาถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เลยมีแม็กปัดเงา two-tone ด้วยนะครับ ต่อมานี่คันนี้เลยครับ ส่งทุกรุ่นนะฮะวันนี้ วันนี้มีมาร์ทด้วยนี่มาร์ท อี แอล สีแดง สวยๆฉ่ำๆเลยสีแดงหล่อมากนะครับ ลูกค้ามาร์ทออกรถเยอะมาก ดีนะครับ ขายดีมากลูกค้ารับมาร์ทเดือนนี้หลายคันเลยนะครับ รถที่คุ้มค่าต่อการใช้งานราคาถูก ซ่อมบำรุงถูกนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์จบๆ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับมาร์ทนะครับ ตัวนี้ครับผมอ่านี่ทีเด็ดเรานะครับสำหรับ Almera Sportech วี แอล เทา มีรถส่งมอบนะครับ หลายคนหลายที่หากันนะครับ ที่ไหนยังหารถอยู่ยังไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการรับรถเดือนนี้ รีบติดต่อเข้ามาด่วน ยังมีเก็บไว้อยู่นะครับ Almera V เทานะครับ คันนี้เรียบๆเน้นใช้งานนะครับ แล้วก็นี่น่าจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับสำหรับ Almera Sportech สีบรอนซ์ วี แอล นะครับ ตัวนี้คันนี้ก็รอส่งอยู่ลูกค้ากำลังมา คันนี้ก็เคลือบรอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมๆนี่มาครบแบบนี้อยู่แล้ว คันนี้จัดแม็กปัดเงาเข้าไปอย่างเดียวก็จบเลยนะครับ สวยนะครับนี่เนี่ยคันนี้ Terra วี แอล ขับสี่ สีทองแดงนะครับ ภายในดำแดงนะครับ คันนี้รอส่งมอบอยู่เหมือนกันก็สวยเลยสีนี้นะครับ จริงๆสวยกว่าสีเทาอีกนะ ถ้ามาเห็นตัวจริงจะบอกเลยว่าสวยมากนะครับ สีทองแดงไม่ซ้ำใครเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วยสีนี้เด่นๆเลยใช้งานนะครับ มาครับนี่ วี แอล สีแดงนะครับ ออกแล้วมีส่งครบทุกสีรถเราเยอะนะครับไม่ต้องห่วงรถเราเยอะ แต่เดือนนี้จะส่งให้เรียบเลยนะครับ ส่งให้หมดเลยวันนี้ วี แอล แดง อ่าฮะ หันตูดออกมานี่รอส่งหมดนะครับ ค่อยๆทยอยกันออกไปเนื่องจากว่าหลายคันนะครับพื้นที่ไม่เพียงพอคันนี้ Navara เอส แอล นะครับโปรโคตรแรงบอกเลยลูกค้าต้องการใช้รถก่อนปีใหม่อยากได้เงื่อนไขแบบไหนฟรีดาวน์จัดเต็มดอกเบี้ยถูกแต่งเต็มเอามาเลยครับได้หมดทุกอย่างสำหรับ เอส แอล นะครับมีรถด้วยส่งมอบได้นะครับ คันนี้นี่แต่งเต็มด้วยนะครับมีชุดใหญ่เลยมีแม็กยางมีโป่งมาครบเลย ชุดแต่งตัวนี้ไม่ต้องบอกเลยท่อคู่มาอย่างนี้ได้หกแปด สวยสวยมากได้หกแปดนะครับ นี่ นี่มีตัวสปอยเลอร์หลังมาด้วยนิดนึงนะครับหล่อมาก โอเค มาครับมาครับยังไม่หมดครับ ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ คันนี้กำลังส่งเลยลูกค้ากำลังรับอยู่นะครับ Almera V นะครับ อันนี้เป็นเลิกเช้านะครับรับรถอยู่ครับมาตามมาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ อยู่นะครับคันนี้อธิบายรถรอส่งมอบเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ไม่ใช่จุดส่งมอบนะครับจุดส่งมอบจริงตรงนู้นแต่ว่าวันนี้หลายคันนะครับพื้นที่ไม่พอก็เลยต้องใช้ทุกพื้นที่ให้มาส่งมอบได้ก่อนนะครับคันนี้ลูกค้ากำลังทำพิธีอยู่เดี๋ยวซูมไปด้านข้างนิดนึงครับพบกับ Product Genius อันดับหนึ่งของประเทศของเรานะครับตรงนี้ติดขัดปัญหาเรื่องใดโทรสอบถามได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวพามาชมรถด้านหน้าที่รอแต่งเพื่อเตรียมส่งมอบกันนะครับอันนี้พวกนี้ที่เห็นทั้งหมดคือรอส่งมอบหมดเลยนะครับคลิกสีบอลนะครับนี่มีอเมมีอเมล่าจอดอยู่นะครับ นี่ นี่ สติ๊กเกอร์ที่หุ้มมาจากโรงงานนะครับยังไม่ลอกเลยพวกนี้เพิ่งเอาลงมาจากสต็อกนะครับเตรียมจะปรับสภาพปรับแต่งให้ลูกค้านะครับผมนี่ครบหมด คันนี้รถ test ไม่ใช่นะครับ นี่อันนี้ พวกนี้นี่เพิ่งเอาลงมาจากสต็อกทั้งหมดเตรียมส่งอีกล็อตหนึ่งนะครับอีกล็อตใหญ่ๆเลยที่เราจะส่งมอบกันนะครับคันนี้นี่ชุดเต็มเลย นี่ ชี้ดูเลย โลโก้นี้ไม่ต้องห่วงเชื่อว่า ลูกค้าอเมล่าทุกคนรู้จักแน่นอน ถามหากันมาตลอดนะครับสั่งกันเยอะมากจนโรงงานเขาผลิตไม่ทันแล้วยังไม่ต้องบอกเลยยี่ห้ออะไรชี้แค่นี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ยังหล่อเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมนะครับสวยๆเลย นะครับ นี่ พวกนี้รอส่งหมดนะครับ ส่งมอบอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับที่เห็นข้างใน นี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ โอเคนี่รวมถึงด้านนี้ด้วยย้ำอีกครั้งรถตู้เราก็มีนะครับรถตู้มีส่งมอบกันทุกเดือนนะครับรถตู้เป็นรถที่คุ้มค่าใช้งานดีประหยัดน้ำมันกว้างนั่งสบายนะครับแคมเปญพิเศษราคาพิเศษนะครับรถตู้เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเป็นรถตู้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นี่ ทีมงาน nissanchampion ก็พาชมรถที่เราจะเตรียมส่งมอบกันไปแล้วนะครับผมยังไงยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสักสิบห้าวันสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำรถไปเที่ยวปีใหม่และยังหารถไม่ได้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วหารถไม่ได้หรือยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยรีบรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับของเรายังพร้อมส่งมอบกันอยู่นะครับให้ลูกค้าได้มีรถเที่ยวปีใหม่กันแน่นอน สอบถามกันเข้ามาได้กับทีมงาน nissanchampion นะครับฝากเพจนะครับกดติดตามเข้าไปชมได้นะครับเพจแรกเรา nissanchampion นะครับเพจที่สองเราก็เป็น nissanchampion แต่เป็น วี สอง นะครับมีหลายเพจเพจที่สามเราเป็น Nissan Easy นะครับนิสสันซื้อง่าย เพจที่สี่เราก็จะเป็นนิสสัน by นันทพันธ์นะครับทั้งสี่เพจ น้องๆทีมงาน standby เตรียมตอบลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ